นี่เป็นของขวัญวันเกิดจากข้าพเจ้ามอบให้ลูกหลานทั้งหลายและผู้ที่มีอุปนิสัย พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเรื่องที่ประเสริฐมาก ประเสริฐมากกว่าสัตว์ไหนๆทั้งหมด ประเสริฐกว่าตรงไหน พระพุทธองค์ตรัสคำนี้ พระองค์สัมผัสถูกตรงไหน คุณสามารถหาคำตอบที่ถูกต้องตอบได้ไหม ลองถามตัวเองโดยความซื่อตรงดู คุณจะตอบว่าเป็นเพราะมนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์ นี่ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ถ้าฉลาดกว่าสัตว์แล้ว คุณจะเอาความฉลาดนั้นไปทำอะไร เอาไปสนองความต้องการของคุณทุกอย่างหรือเปล่า สัตว์ต้องการน้อย มีความต้องการน้อยก็เพียงพอ เป็นความสุขความสบายของสัตว์ มันรู้อยู่แค่นั้น สัตว์มันติดใจกับอะไรที่มันรู้แล้วมันได้รับ มนุษย์อยากได้หลายแบบหลายอย่าง แล้วยึดติดอยู่กับอะไรที่ตัวเองอยากได้นั้น แล้วก็สนุกเช่นเดียวกัน มนุษย์ไม่รู้ว่าสัตว์มันสนุกแบบไหน สัตว์ก็ไม่รู้ว่ามนุษย์สนุกแบบไหน เช่นเดียวกัน ทั้งสองกลุ่ม ต่างกลุ่มก็อยู่กับความสะดวกสบายต่างกันไป เพราะฉะนั้น สัตว์มันรู้แค่ความสะดวกสบายของมัน แล้วก็ติดอยู่กับความสะดวกสบายของมัน ผลักเรื่องไม่สะดวกสบายออกไป มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ มนุษย์ไม่ได้ประเสริฐกว่าสัตว์หรอก พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสว่าตรงจุดนี้เป็นเรื่องที่ประเสริฐหรอก ถ้าเช่นนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์ประเสริฐมากกว่าสัตว์ หมายถึงอะไร หมายถึงสามารถกดขี่สัตว์ได้ ดังเช่นฆ่าสัตว์ เอาสัตว์มาสนองความต้องการของตัวเอง ถ้าคิดแบบนี้ยิ่งไม่ใช่เลย นั่นล้วนแต่เป็นเรื่องที่ไร้ศีลธรรม ถ้าเราคิดโดยซื่อตรง วางใจให้อยู่เป็นกลาง เราจะคิดออกว่างานนี้ เป็นการกระทำที่ไร้ศีลธรรม พระพุทธองค์เป็นผู้ตรัสรู้ในสรรพสัตว์ในไตรภพ พระองค์มีจิตเป็นกลาง ระหว่างสัตว์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นการทำร้ายสัตว์อื่นๆโดยมนุษย์ พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสสรรเสริญตรงจุดนี้ว่ามนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์อื่นๆหรอก ถ้าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเรื่องที่ประเสริฐ แล้วประเสริฐตรงไหน คำตอบที่ถูกต้องคือมนุษย์มีความสามารถรู้ว่า โลกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมนุษย์เราเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มนุษย์มีความสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ แต่ถ้ามนุษย์ไม่เอาความสามารถของตัวเอง เพื่อมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ คุณ ตอบมาตามตรงสิว่าคุณ ดีกว่าสัตว์จริงๆหรือ คุณลองจินตนาการดู ว่ามีมนุษย์กี่คนบนโลกใบนี้ สามารถหาคำตอบถูกต้องได้กับคำถามนี้ ระหว่างมนุษย์และโลกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร คุณ มีคำตอบหรือไม่ คุณลองจินตนาการดู ว่ามีมนุษย์กี่คนบนโลกใบนี้สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ เช่นนี้ คุณลองจินตนาการดู ว่ามีมนุษย์กี่คน ที่ประเสริฐกว่าสัตว์ ผมสามารถกล่าวได้ว่าไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว พระพุทธองค์ได้แสดงถึงเหตุในการก่อเกิดโลก และเหตุในการก่อเกิดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในนั้นก็มีมนุษย์อยู่ด้วย นี่เป็นการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระองค์ทรงตรัสแสดงเรื่องนี้ นี่แหละคือธรรมะหรือธรรมชาติ พระพุทธเจ้าแสดงธรรม คือแสดงถึงโลกนี้เกิดมาแบบไหน และมนุษย์เราเกิดมาแบบไหน มนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์ เพราะมีความสามารถเข้าใจเรื่องธรรมะนี้ แต่ถ้าเข้าใจเรื่องธรรมะนี้ไม่ได้ ความสามารถนั้นมีมาเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่มีมาเพื่อเอาตัวรอด แต่มีความสามารถนี้ มาใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว แถมยังมีมานำจังไรถึงโลกนี้คือทำลายโลก จริงหรือไม่จริง ขอให้ใช้ความคิดพิจารณาโดยความซื่อตรงดูเถิด เพราะฉะนั้น การเกิดมาเป็นมนุษย์ ประเสริฐกว่าสัตว์อื่นคือประเสริฐตรงที่ว่า มีความสามารถหรือมีธรรมสัญญา สามารถเข้าใจธรรมะหรือสัจธรรมคือความจริงได้ พระพุทธเจ้าแสดงว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ไม่มีการให้ไหนประเสริฐกว่าการให้การอธิบาย ถึงลักษณะธรรมชาติของการก่อเกิดโลก และสัตว์ หรือการอธิบายเรื่องธรรมะนี้เลย มนุษย์มีความสามารถเข้าใจถึงการอธิบายธรรม พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้แจงธรรม นี่เป็นเรื่องที่สอดคล้องกันไหม โลกนี้และสรรพสัตว์ทั้งหมดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นี่แหละคือธรรมะ ขอให้คุณเปิดใจฟังและใช้ธรรมสัญญาพิจารณาดู ในความเป็นจริงหรือสัจธรรม มันมีแค่กลาบหนึ่งเดียวในธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟและลม อยู่ในกลาบหนึ่งนั้น คุณลองคิดดู ถ้ากลาบนั้นหยุดหมุนหรืออยู่นิ่ง คือนิ่งไม่มีอิทธิพลอะไรเลย เวลากลาบเริ่มหมุนเร็วมากขึ้น ทำให้ มีการก่อเกิดโลกใบนี้ขึ้น กระแสพลังที่เกิดจากธาตุคือกลาบ ที่มีการหมุนนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากรรมหรือพลัง กรรมนี้ทำให้มีการก่อเกิดภพ ภาวะมีชีวิตและไม่มีชีวิตนี้ขึ้น ที่เราเรียกว่าจักรวาล โลกใบนี้เกิดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้แหละ นี่เป็นความจริง นี่เป็นสัจธรรม คือกลาบหนึ่งที่มีธาตุดินน้ำไฟและลม อยู่ในกลาบนี้ แล้วการหมุนอย่างเร็วมากขึ้นมากขึ้น ที่ก่อเกิดได้เป็นพลัง ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ากรรม แล้วกรรมนี้ก่อเกิดโลกให้มีชีวิต และไม่มีชีวิตขึ้น นี่คือกามภพของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เราได้มองเห็นทั้งหลายอยู่นั้น เป็นพลังหรือกรรม ที่เกิดจากการหมุนอย่างเร็วมากของกลาบ ไม่ใช่แค่การก่อเกิดได้จักรวาลสัตว์ในกามภพเท่านั้น แต่เพิ่มทั้งการก่อเกิดจักรวาลสัตว์รูปภพและอรูปภพอีก พระพุทธเจ้าที่อาศัยอยู่ในอำนาจกำลังหรือกรรมนี้ เป็นพระพุทธเจ้าในสรรพสัตว์ในไตรภพ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงว่ามนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์ตรงไหน ตรงมนุษย์สามารถกดขี่สัตว์ได้ ตัวอย่างฆ่าสัตว์ เอาสัตว์มาใช้ตามอำเภอใจของตัวเอง นี่ยิ่งไม่ใช่เลย ทางนี้เป็นเรื่อง ไม่มีศีลธรรมเลย ถ้าเราคิดด้วยสัจธรรม การวางใจให้อยู่เป็นกลาง เราคิดดูว่า งานนี้เป็นการกระทำไม่มีศีลธรรมเลย พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ในสรรพสัตว์ในไตรภพ พระองค์มีใจเป็นกลาง ระหว่างสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้น การทำบาปทั้งหลายด้วยมนุษย์ พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญตรงจุดนี้ ว่ามนุษย์ประเสริฐ กว่าสัตว์ทั้งหลายเลย คุณหยุดตรงนี้สักครู่ แล้วพิจารณาดูคุณเข้าใจเรื่อง กลาปเป็นธาตุและพลังหรือกรรมมุน ของกลาปหรือกรรมนี้หรือยัง จักรวาลของคุณเกิดมาจากอะไร เกิดจากแรงหมุนของกลาปหรือเรียกว่ากรรม ตรงนี้จึงพระพุทธเจ้าตรัสว่า กำลังใดเทียบเท่ากับกำลังกรรมไม่มี คือไม่มีกำลังใดเทียบเท่า กำลังกลาปหมุนนี้ไม่มี จักรวาลของคุณร่วมทางคุณด้วย เกิดขึ้นมาจากแรงกลาปหมุน คือเกิดจากพลังกรรม สมมติว่าคุณจับกลาปให้หยุดหมุน จักรวาลคุณและคุณ จะหายไปทั้งหมด ถามว่าจักรวาลนี้เกิดขึ้นมาจากอะไร คือเกิดจากพลังหรือกรรม ไม่ใช่เกิดจากธาตุหรอกนะ ขอให้คุณจินตนาการดู เมื่อเราหยุดการหมุนของกลาบเดิม ไม่มีก้อนกลาบที่เป็นธาตุร่วงลงมาหรอก เพราะจักรวาลคุณร่วมทางคุณด้วย ไม่ได้เกิดมาจากกลาบหรอก คือเกิดจากกระแสพลังหรือกรรมของกลาบที่หมุน เพราะฉะนั้น เมื่อคุณหยุดการหมุนของโลกหรือกลาบ หยุดหมุนปุ๊บ จักรวาลของคุณร่วมทางคุณจะดับสูญหายไปทั้งหมด ขอให้คุณตระหนักคิดดีๆคุณสามารถคิดออกตรงประเด็นนี้ไหม กลาบเดิมเริ่มหมุนขึ้นจักรวาลของคุณ ร่วมทางคุณเริ่มก่อเกิดขึ้นทันที คุณคิดดูเถอะ ถ้าคุณเกิดจากกระแสพลังหรือกรรมแบบนี้ เรื่องถูกต้อง คุณจะถือว่ามีเราไหม เมื่อกลาบหยุดหมุนปุ๊บ โลกจะดับสูญหายไป ถ้าแรงหมุนวู้ สร้างมาเป็นโลกของเราและเราแบบนี้ คุณจะยึดถือว่ามีเรา หรือมีตัวตน การสัมผัสถูกลูบไหลยิกเจ็บเป็นต้นหรือไม่ แต่สัตว์ยึดถือว่ามีตัวตน ตรงนี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอวิชชา คือไม่สามารถกำหนดรู้ว่าไม่มีตัวตนและไม่มีโลกของตัวเอง แบบนี้แหละคืออวิชชา อวิชชานำให้เกิดสังขาร เพราะไม่รู้ว่าไม่มีเรา แต่สัตว์สับสนเข้าใจว่ามีเรา ก็มีความปรารถนา ทำให้มีสังขารคือปฏิกิริยาตอบสนองกับอะไรที่มันรับรู้ ทำให้กรรมที่สร้างสัตว์หรือจักรวาล หมุนไปผิดเส้นทางหมุนของกลาบนี้ นี่แหละที่เรียกว่าสังขาร สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะแต่เจตนา นำให้เกิดสังขารนี้ มันได้ก่อเกิดขึ้น เป็นการรู้อย่างหนึ่งคือวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณนี้จึงก่อเกิดให้มีการปรุงแต่งรูปขึ้น เป็นความจริงคือพลังหรือกรรม จึงนำให้เกิดเป็นรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง นามและรูปนำให้เกิดเป็นวิญญาณทั้งหกหรือสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัสสะ วิญญาณทั้งหกนำให้เกิดการสัมผัส ผัสสะปัจจยาเวทนา การสัมผัสนำให้เกิดการรับรู้อารมณ์ เวทนาปัจจยาตัณหา การรับรู้ในอารมณ์ นำให้เกิดตัณหา คือกิเลสทุกประเภท ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง ตัณหานำให้เกิดอุปาทาน คือการยึดมั่น อุปาทานปัจจยาภโว อุปาทานนำให้เกิดภพคือการดำรงอยู่เป็นสัตว์ยึดมั่น ภวะปัจจยาชาติ ภพนำให้มีกำเนิด ชาติปัจจยา ชรามรณะโสกปริเทวทุกโทมนัสอุปายัสสะ เกิดแก่เจ็บตายและปัญหาอีกมากมายหลายอย่างเกิดขึ้นมา ขอย้ำอีกครั้ง เป็นเพราะสัตว์สับสน เข้าใจว่ามีตัวตน สัตว์จึงเข้าใจผิดว่าพลังหรือกรรมของตัวเอง อยู่ต่างจากพลังหรือกรรมของสัตว์อื่นๆ แต่ความจริงสัจธรรม คือพลังหรือกรรม ที่สร้างสัตว์และจักรวาลทั้งหมดนี้ขึ้น คือออกมาจากพลังหรือกรรม ในการหมุนของกลาบ อันหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องที่ถูกต้อง คือไม่มีเราเลย สภาพจิตที่ไม่มีเราคือกรรมหรือพลัง ที่เป็นไปตามแนวทางพลังหรือกรรม ในการหมุนของกลาบเดิม นี่คือการใช้ชีวิตอยู่ตามแนวทางของธรรมะ คือเป็นไปตามแนวทางของกลาบที่หมุนอยู่ การใช้ชีวิตอยู่ตามแนวทางของกลาบที่หมุน คือมัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติทางสายกลาง กลาบมีธาตุดินน้ำลมไฟหมุนอยู่นั้น สร้างได้เป็นจักรวาลเราและภพอื่นอีกสองภพ สรุปคือไตรภพ ถ้ากลาบหยุดหมุน พลังผลักดันหรือกรรมไม่มี ถ้าหากไม่มีกรรมหรือพลังผลักดัน จักรวาลหรือไตรภพนี้ ก็จะไม่มีด้วย พิภพ หรือจักรวาลของเราเกิดขึ้นมาตามแนวทางนี้ นี่แหละคือธรรมะ ทั้งจักรวาลเราและเราเกิดขึ้นมาจากพลังกลาบหมุนอยู่นี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงเรื่องนี้หรือแสดงธรรม ในความเป็นจริงไม่มีสัตว์คือสัตว์นี้ได้เกิดมาจากพลังผลักดัน หรือเราเรียกว่ากรรม ถ้าหากไม่มีพลังผลักดันคือไม่มีเรา โลกหรือจักรวาลของเราก็ไม่มี คุณจะรู้ว่าโลกของเราและเราเกิดจากกรรม ซึ่งกรรมหรือพลังนี้ เกิดจากธาตุคือกลาบที่มีธาตุดินน้ำลมไฟหมุนอยู่ เมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้ คุณ อยากจะไปดูให้เห็นที่กลาบเป็นธาตุหมุนสร้างคุณ และจักรวาลคุณ แต่จงอย่าลืม คุณเองก็เป็นกระแสพลัง หรือเป็นพลังของกลาบนี้ ถ้าคุณอยากขึ้นไปดูให้ เห็น ขอให้ปล่อยวางเรานี้ไว้ก่อน เพราะว่าเรานี้คือกระแสพลังย้อนแนวกับกระแสพลังหมุนของกลาบ กลาบหมุนไม่ควรให้มีโลกเกิดมีเรา เพราะว่าเราเป็นสิ่งที่ไม่มี เป็นพลังล้วนๆหรือกรรมล้วนๆ ไม่มีธาตุ เพราะฉะนั้น การปล่อยวางเราทิ้งไว้ เป็นอารมณ์ไม่มีเรา คือการปฏิบัติทางสายกลาง เมื่อนั้น คุณจึงเพ่งดูรู้ว่าโลกนี้ มีแค่ กลาบหนึ่งอันหมุนอยู่ ไม่มีเราเป็นผู้รับรู้หรอก นี่แหละคือนิพพาน นี่แหละคือโลกุตระจิต คือกระแสพลัง ตามแนวทางเสมอกระแสพลัง หมุนของกลาบ ตอนร่างกายที่เกิดไปตามแนวทางกระแสพลังหรือกรรมของกลาบดับไป จะไม่มีกำลังกรรมไหน สร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกเลย นิพพานหรือโลกุตระจิต เป็นกระแสพลังตามแนวทางเสมอกับกระแสพลังของกลาบหมุนอยู่ จะไม่ก่อเหตุหรือทำกรรมใหม่ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกเลย ส่วนมนุษย์ที่เป็นโลกิยะจิต ไม่ใช่โลกุตระจิต ยังยึดติดแต่เรื่องโลกิยะ ผัวเมีย งามไม่งาม อาหารการกินและโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญสุข โลกิยะจิต คิดแต่เรื่องโลกิยะและเรื่องโลกธรรม โลกะแปลว่าพินาศ เพราะมันไม่ใช่ความจริง เมื่อกลาบหยุดหมุนโลกิยะทั้งหมดจะดับสูญหายไป เพราะแบบนี้เรื่องโลกีทั้งหมดและโลกิยะจิต ต้องดับสูญหายไปทั้งหมด เพราะเหตุนี้ โลกะจึงแปลว่าพินาศ ขอย้ำอีกครั้งว่า เราเกิดจากกระแสพลังหรือกรรมไม่ใช่เกิดจากธาตุหรอก แบบนี้ความเป็นจริงมันไม่ควรสัมผัสรู้ว่ามีอะไรอะไรทั้งนั้น คือไม่ควรสัมผัสรู้ว่า มีตัวตน และมีโลกของตัวเองเลย เป็นเพราะกระแสพลังนี้จึงทำให้สับสน เข้าใจว่ามีตัวตน นี่คืออวิชชา กระแสพลังที่สร้างมาเป็นตัวตนนี้ เป็นกระแสพลังย้อนกับกระแสพลังของกลาบที่หมุนอยู่หรือพูดว่ากระแสพลังย้อนกลับ เมื่อกระแสพลังย้อนกลับนี้ เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆโลกที่ไม่จริงคือโลกิยะ จะต้องปะทุแตกสลายแล้วกระแสพลังกลาบนี้ จะปรุงแต่งโลกที่ไม่จริงขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วสัตว์ ก็เกิดการสัมผัสรู้ผิดว่า มีตัวตนขึ้นมาอีกครั้ง โลกของสัตว์ที่สับสนนี้ หรือพลังย้อนผิดนี้ จะปะทุแตกสลายอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สัตว์เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารใน ในโลกที่สับสนไร้ที่สิ้นสุด นี่แหละโลกิยะ นี่คือธรรมก่อตั้งโลก เป็นระเบียบของการก่อเกิดโลก ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ มนุษย์ หรือกระแสพลังที่ปรุงแต่งให้เกิดเป็นมนุษย์ อยู่ห่างจากพลังจนของการหมุนคือห่างจากจุดกลางที่กลาบหมุนอย่างแรง การหมุนคือการเมามัวพวกเขาเมามัว กลับมาเรื่องโลกี เราเรียกมนุษย์ประเภทนี้ว่า เป็นคนห่างไกลจากธรรมะ หรือเป็นมนุษย์ที่เกิดอยู่ห่างไกลจากกลาบหรือห่างไกลสัจธรรม ส่วนมนุษย์ที่ไม่เมามัว และไม่วุ่นวายกับเรื่องโลกี เป็นประเภทมนุษย์ที่เกิดอยู่ใกล้ กับกลาบหรือใกล้สัจธรรม เป็นกระแสพลังหรือมนุษย์ มีการหมุนน้อยคือเมามัวน้อยการหมุนคือการเมามัว คุณ ยังจำพระธรรมทูตสองพระองค์ที่พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ส่งมาจากอินเดีย เพื่อมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา เกือบสามร้อยปีหลังจากพระพุทธองค์ เสด็จดับขันธปรินิพพานหรือไม่ คือพระอรหันต์นาม โสณเถระและอุตตรเถระ ได้ถูกพระเจ้าอโศกมหาราช ส่งมายังดินแดนสุวรรณภูมิ เพื่อมาปลูกฝังเมล็ดพันธุ์คำพูด ของพระพุทธเจ้า อยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิ และคุณยังจำคำที่ เขาพูดกันอยู่บ่อยๆว่า กึ่ง ห้าพัน ปี หลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพาน คำพูดแสดงธรรมของพระพุทธองค์ จะส่องแสงสว่างขึ้นมาอีกครั้ง คือ จะมีผู้ที่เข้าใจธรรมะ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสแสดง จะมาแสดงธรรม หรือมาชี้แจงลักษณะของธรรมชาติ คือการก่อเกิดโลก และการก่อเกิดชีวิตสัตว์โลกอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ธรรมะจะสูญหายความหมาย ในระยะเวลากำหนดครบ ห้าพัน ปี หลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพาน คำพูดของพระพุทธองค์ ที่ได้ปลูกฝังอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิ ดังเช่นคำว่า อวิชชา สังเวช โลกี โลกธรรม เรา ไม่มีเรา ห่างไกลจากธรรมะ ความรู้สึกผูกพันกตัญญู บุปการี กรรม นิยาม เป็นต้น ถ้าหากไม่มีคำเหล่านี้ คุณ จะเข้าใจธรรมะที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงไว้ได้อย่างไร บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงทำความเข้าใจคำพูดของพระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงบอกเรา ถึงลักษณะของธรรมชาติ ตามอุปนิสัยของสัตว์ด้วยเถิด หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีสาระประโยชน์ ขอให้ช่วยแชร์แบ่งปันกันฟังด้วยนะครับ